กูเจอตัวจริงครับผม สุดยอดไปเลย
เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดงว่าที่คุณแม่ป้ายแดงนะครับของวงการบันเทิง เพราะว่าก็บอกว่าอาจจะมีลุ้นนะว่าจะได้คลอดลูกในช่วงวันคริสต์มาสหรือเปล่านะครับสำหรับซาร่า นลินนะฮะพี่ซาร่านี่แหละ เพราะวันเกิดอายุครบ 36 ปีของเจ้าตัวที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพท้องโตเพื่อประกาศบอกข่าวที่น่ายินดีกับแฟนๆ ทุกคนอย่างเป็นทางการครับว่ากำลังจะมีทายาทตัวน้อยที่เกิดกับแฟนหนุ่มแอช จอร์แดน แร็ปเปอร์นักแต่งเพลงและก็โปรดิวเซอร์ชาวอเมริกันครับ ล่าสุดนี้ซาร่าครับก็ได้ออกมาโพสต์อวดท้องกลมๆ ใกล้คลอดนะฮะลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความใบ้เอาไว้นะฮะบอกว่าโฮโฮโฮจะมากับซานตาคลอสหรือเปล่านะท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงครับรวมถึงแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์เตรียมแสดงความยินดีกันมากมายเลยบอกว่าขอให้คลอดง่ายๆนะ รักเธอนะซาร่าน้องซานต้าหรือเปล่า พี่ซาร่าคูณ2พี่ซาร่าหนูตื่นเต้นแทนค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ